สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
เป็นบุญเด้อจะเห็นเนาะ อันเห็นต้นโพอยู่เด้อล่ะ
อ้าวเบิ่ง เอาเบิ่งแถบนี่เด้อ เห็นตัวหยังบ่นี่แถบนี่นะ
จ้ะ
อ้าวลองเบิ่งดิ
แถบแถบนี่แถบเดียวมันบ่คะ
อ่าลงมานี่เห็นหยังบ่ เอาเห็นบ่ อ่าอ่าเห็นบ่ เอาเห็นหยังบอกมาเลยเห็นตัวเห็นอีหยังบอกมาเลยเห็นหยังเออใครเห็นหยัง
เห็นเห็นเจ็ดค่ะ
เห็นเจ็ดอ่ามีคนเห็นเจ็ดแล้วเห็นหยังอีก ฮะเห็นหยังเห็นหยังบ่
ด้านได้เห็นอยู่เดี๋ยวกันนะคะ เออเห็นเจ็ด เจ็ดที่เทิงหัน
เห็นสองค่ะปู
เห็นสองอ่าเห็นหยังอีกก่อนมันสีอีกตัวนึงอ่า
เห็นห้าค่ะ
เห็นห้า
อ้าวบอก
อ่า
ห้าตัวใหญ่นิดเดียว
อ่าอ่า อ่าเบิ่งเด้อบัดนี้สี่
จ้ะ
ว่าสองอยู่ไส
สอง
สองเห็นปะ ไล่ลงมานี่
จ้ะเงา
เห็นปะ
จ้ะขีดเงา
เนี่ยห้า
ปูให้เบิ่งยังสั่น
ค่ะ
เนี่ยนี่ห้าเย็ดโพอยู่นี่นี่
ค่ะ
เห็นปะ
ค่ะ
นะ
แต่สองอยู่เทิงค่ะ
เออคือสองหัวใหญ่นี่
ค่ะ
ลงมานี่ เลขห้า นี่เลขเจ็ดอยู่นี่ อยู่กากหมู
สองเจ็ดห้า
เอ
โอ้ยเลขห้าเห็นชัดหลาย
ถ้าเพิ่นเปิดตาก็ยิ่งเห็นหลาย นี่เจ็ดก็ยิ่งชัด
จ้าเลขเจ็ด
แต่สองนี่มันเป็นเป็นคู่
โอ้ยเจ็ดสองหามันปู
เออสองเจ็ดห้า คือสอง
สองเจ็ดห้าจ้ะ
คือคือเลขเจ็ดหัวต่อออกเมื่อวานนี่
ปู
ตอนนั้นเลขสอง เลขสองก็เลขห้าอัน กลุ่มไหนขึ้นมาก่อนหมู่
ค่ะกลุ่ม
เออกลุ่มนี่ได้ถามหาแม่แดงเอ้าแม่แดงคือว่ามา
มา
เออ
อุ้ยเลขห้าตัวใหญ่หลายปู
เออนั่นแหละ
ให้มันมาน้ำเพิ่นเด้อ
มาดล่ะเดี๋ยวเห็นสองหาสัก
เนี่ยคนคนบอกแสดงแห่งโพเห็นไหม
แม่นค่ะแม่น
เด่นขึ้นนะเห็นไหมแห่งเด่นขึ้น
เด่นขึ้นเลย
เออ
ปูพ่อปูเอาเจ็ดสองหานี่ยังคนลุกหัวคนหัวลุก
อันนี้คือแต่ตะกี้แต่ตะกี้ที่ออกครั้งแรกเห็น หก
ค่ะ
เห็นปะเจ็ดเห็นปะ
ค่ะ
เนี่ยเก้าอยู่นี่มันออกเก้าหกเจ็ดอ่าเก้าหกเจ็ดอ่าห้าหกเจ็ดแล้วมาเก้าหกเจ็ด
แต่ว่าเขากับปีนเอา
เออมันปีนเอาตัวนี้
เออ
ต่อมาก็มาสองห้าแปดที่ข้างล่าง
ค่ะ
สองห้าแปดตรงๆแต่แต่เลขแปดมันยุบลงไปแล้วเนี่ยแปดเนี่ยยุบลงไปแล้ว
ค่ะ
แต่งวดนี้สิเป็นสอง
เลขนี้ก็คือเห็นนี่ก็คือสองเจ็ด
เจ็ดห้า
อืม
สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้าค่ะบ่เปลี่ยน
สองเจ็ด
คือคือใบที่เจ้าเห็นนั่นเดียว
ครับผม
ค่ะ
ใบใบที่เจ้าเห็น
ค่ะบ่เปลี่ยนคนกำลัง
ไม่
กาวก็เห็นสองห้าค่ะ
เห็นสองหา
เห็นเห็นคือกัน
เนาะ บอกเจ็ดสองหาคนหัวลุกจับตัก
คนกำลัง
คือออกตรงๆงวดงวดสองห้า
ตัวเลขอยู่ต้น ไส้นะคะ
แปด
คุณผู้ชม
ค่ะ
พระอาจารย์เพิ่นกับพามาเบิ่ง
แล้วมางวดต่อมา
สีแนวทางนะคะ
งวดต่อมาเพิ่นให้
โอ้ทุเรศสิได้ไม่กินมา
เพิ่นให้หกเจ็ดหาหรือเปล่ามันออกสะบางคนก็เห็นสามบางคนก็เห็นสามอยู่ข้างบนงวดก่อนนะเห็นสามอยู่ข้างบนแล้วก็เจ็ดเนี่ย
อ๋อหวดสามเจ็ด
แมนงวดที่ออกหาสามสามหา
อ๋อ
แต่อีพอเราให้แปดหกหาอันนี้มันออกหกเจ็ดหา
ค่ะ
อืมหกเจ็ดหา
ทั้งบ้านกินบอกหาเงี้ยมึงเตือนปูปูปูเอามือขีดให้เพื่อนเนี่ย
เอามือฉีด
เอามือบอกเพื่อนเนี่ยค่ะเพราะว่ามันไก่
เลขสองนี่
ค่ะ
ยืดลงมา
ค่ะ
มามาหอด
ลากยาว
หอดปลายเลขหาเลขหาลงมา
ค่ะ
อ่าอันนี้เลขเจ็ด
แปลว่าแปลว่าต่อกันแม่นบ่คะต่อกัน
เจ็ดห้าห้า
กับหางาม
เออ
แต่มือหันขึ้นสองหาเป็นว่าปูมือหัน
อ่าสองสามมือที่แล้วขึ้นสองหาเนาะ
ค่ะ
นี่นี่เพิ่นเข้ามา
ตัวหนึ่งบ่ทันได้ขึ้น
เออคือตัวเกียรตินี่บ่ทันรับ
ตัวเกียรบ่ทันขึ้น
บัดนี้โยมแม่ซื้อก็เลยเอาอันนั้นมาให้ตอนเช้าก็เลยมาเบิ่งขึ้นเจ็ดขึ้นมาโอ้ขึ้นมาเลยเสียอันนี้ใช้วิจารณญาณเลย
เนาะ
ใช้จะ
รับชมรับฟัง
วิจารณญาณ
ในการ
พิจารณา
คือให้มาแล้ว
นะคะ
หนึ่งสองสองงวดสองห้าแปดตัวตรงที่พ่อให้สองห้าเก้าอันนี้ออกสองห้าแปด
ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ
อ๋อ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ
มันมาออกลูกบ่บัว
อันคือสองหาเก้าไปซื้อไส้กับอะไร
ค่ะแม่
มันเต็ม
แต่ว่าของอาจารย์สิบ่เพราะว่าสิได้ยกยกตัวนั้นคือของพอเนาะ
ค่ะ
คือเอาตัวนั้นเป็นตัวโชว์
ค่ะ
ผู้ใดมาวัดก็สิได้ยินว่าสองห้าแปดก็สิพายางมาเบิ่งสิล่ะพาเบิ่งสิล่ะ
อยาก
สิเป็นซั่น
ถ้างั้นเราก็มาสัมผัสเองในวัด เราจะได้รู้บางทีมันอาจจะไม่เป็นที่ตรงนั้น
อ่า
อาจจะมาเป็นที่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมก็เนาะ
ต้องมาเอง
ต้องมาเองเราถึงได้รู้ข้างใน
ขอให้มาวัด
เนาะขอให้มาวัด
นี่บ่วัดก็งามเห็นบ่นี่
ค่ะ
นี่แหละมึงนี่แหละที่
ขอให้มาชมบารมีวัด
นี่แหละที่พญานาคสิขึ้นมึงเนี่ยสามสิบสามสิบเมตรผัวเมียเนี่ยพื้นที่เก้าไร่สามงานที่สิซื้อล้านหนึ่งตัวนี้แหละ
ค่ะ ที่ตรงนี้ล่ะค่ะที่ปูเพิ่นจะสร้างพญานาคสองตัวก็คือองค์ปู่องค์ย่านะคะ
สามสิบเมตร
สามสิบ
ผัวเมียสามสิบเมตร
องค์ปู่องค์ย่า
ท่านผู้ชม
ระหว่างกลางเนี่ยต้นไม้ต้นไม้ก็บ่ได้เอาออกบัดนี้พื้นที่นี่จะเป็นน้ำเป็นสระน้ำสะพานที่เขาไปเป็นสะพานใหม่เขาเหลียวลงไปก็เห็นป่าเงินป่าทองไหลแลนละรวย
ตาเห็นสวยงามมากเลย
เนาะมีบุญ
วาดภาพรับตาเบิ่งว่างาม
มกราเริ่มสร้าง
มีบุญได้สร้างน้ำเพิ่นเด้อปู่เอ้ยท่านผู้ชมออก
เพราะว่า
เจ็ดสอง
มีโยมเพิ่นสิเอาแมคโครมาเองเลย
โอ้
เฮ็ดเองเลยก็สิมีบุญบารมีน้ำเพิ่นญาติโยมนี่ละที่เพิ่นว่านี่ละ
ค่ะ
ผู้นั้นก็เอามาใส่ผู้นี้ก็มาใส่
ถือว่าใส่กันทางแล้วก็
คือสิพร้อมกันหมดเลยทั้งศาลาหอระฆังเมมเมมเผาศพ อันนี้พร้อมและนั้นพร้อมเอาที่พ่อเอาเงินมาใส่เดี๋ยวมันมาเอง
ค่ะ
เออเงินมาเดี๋ยวมันมาเองนะ
นี่ไงนี่ไง
ความมั่นใจสูงเติบ
นั่นคือสัง
บารมีเนาะ
ลูกโยนต้นโกโก้ก็ถวาย
เออได้
ท่านผู้ชม
เพราะว่าเพิ่นก็ยังบอกในที่โยมเลยว่าเพิ่นของวดนี้คนละแสนต้นละแสนสิบเอ็ดต้น
ค่ะ
อ่าเพิ่นใส่ห้าปี
สิบสองต้นบ่ได้
ได้สิบสองต้น
ไม่ได้
เอา
ไม่
ถ้าสิบสองต้นตัวบอกก็อีพอบอกก็อีพอ
ไม่
ในต้นที่สิบสองกันวะ
ไม่ขัดศรัทธานะคะ
เออ
ไม่ขัดศรัทธา
เอาเอาแห่งดีตัว
เนาะแห่งที่ขึ้นไว้โอ้เพิ่นได้สร้างองค์ปู่องค์ย่านะคะ ที่วัดจุมศรีตำบลสูงเสา
อาจจะเป็น
อำเภอเมือง
สูงที่สุดในโลกอะไรตัว
อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
สูงที่สุดในโลก เพราะว่าอันของอันยังเกาะของแม่อย่างเกาะอำไพพงเนี่ยเขาเจ้ามีแตลาบเนาะมีแต่แบบพื้นนะมันบ่ขึ้นสูงแต่อันนี้ขึ้นสูงอันนี้สูง สูงกว่าต้นย่างกับต้นย่างเท่าใดแหละ
ค่ะ
เคยเห็นต้นย่างอันนี้ก็อาจารย์ก็เคยเห็นต้นย่าง แต่ว่าเขาจะว่าสูงสามสิบเมตรอ่ะสามสิบเมตร
สามสิบเมตรนี่ผมต้องคิดเรื่องว่า
นั่นนั่นซ้ำแท่งน้ำ
ปู่จะสร้างพญานาคสูง
เดี๋ยวเห็นแท่งน้ำ
สามสิบ เมตรนะคะ
บาดาลแท่งน้ำบาดาล
มีบุญบารมีได้สร้างได้สร้าง
แท่งน้ำบาดาล
บาดาลบาดาลสำเร็จแล้วบ่คะ
ฮะ
เร็จแล้วบ่
อะไรบาดาลแล้วแล้วยังแต่สียังถัง
อาจารย์ว่าจะเฮ็ดพญานาคขึ้นในสูงซ้ำแห่งประปานะคะ
คนที่คือสองแสน
สามสิบเมตร
มาถวายเก็บบาดาล
มีบุญบารมีได้สร้างน้ำเพิ่นเด้อปู่ย่าบัดนี้มันมาอยู่พี่บัดนี้ว่างวดก่อนสองห้าแปดเนาะค่ะอยู่นี่
งวดก้อนเพิ่นให้สองหาเก้า
อยู่หันสองห้าเก้า
แมนที่ลงเฟซ
ค่ะแต่ว่าอยู่นี่สองห้าแปด
สองหาเก้าต้นใต้
สองห้าแปด
สองห้าแปด
แต่ได้ถือกันหลายเลยมี
จังว่าผมบ่ถูก
สองที
เพราะว่าบ่ได้มาวัด
เนียนเนี่ยแหละเห็น
เพราะว่าบ่ได้มาวัด
เชิดชูตัวนั้นไง
ค่ะ
ของอีพอไง
ค่ะ
ถาม
ดวงดวง
ถามต่อปากค่ะ
อ่า
อาจารย์หนึ่งเก้าสาม
เฮาอยากได้โชคต้องเข้ามาวัด
เนียนเนียนเนียน
คือขึ้นครั้งแรกก็คือนี่แหละหกเจ็ดเก้านี่แหละผมมาออกเก้าหกเจ็ดนี่ขึ้นโพตัวนี้ขึ้นมาก
อาจจะเป็นห้าสองเจ็ดก็ได้ที่เห็นตามตัวนี้ละ
หมุนเลย
ได้
สามารถ
ปูว่านี่แหละว่าต้องคิดเนี่ยเนาะปูเนาะ
สามารถหมุน
เอางวดที่แล้วมันดิแปดหกห้าเป็นวะ
ค่ะ
เพิ่นก็ออกเนี่ย
แปด
อ่าถ้าเล่นหกประตูก็ได้
สอง
มันบอกหกแปดแปดหกมันบอก
สองแปดหก
อ่าแล้วมันนี้เลขล่างเพิ่นให้สามหา
ครับ
เอากลับเนี่ยกลุ่มเนี่ยอันกลุ่มนี้ละนี่กลุ่มเนี่ยบ่ได้กันซื้อตื่น
เข้าความใจกันในตัวนี้มันหนาที่ออกตัวนี้เขาต้องสามัคคีกันเนี่ย
เอาสามารถ
เขาต้องสามัคคีกัน
ภาวนาให้ออก
เพราะว่า
แต่ว่าปูเนี่ย
เจ็ดสองห้าเขาต้องเราต้องภาวนาให้ออกเพราะอะไรพ่อปู่จะสร้างมันมาปู่สร้างองค์ปู่องค์ย่าขึ้นมา
สาธุสาธุร่วมกันสาธุร่วมกัน
สาธุ
ทั้งบ้านจะได้มีความมั่นใจละกัน ทำบุญ
เจ็ด
สองห้า
ยิ่งยิ่งเบายิ่งโพสองเนี่ยยิ่งเบายิ่งโพนะ
แม่นแม่นแม่น
ยิ่งเบายิ่งโพ
ใส่สองห้ายิ่งเด่นค่ะ
เห็นบ่
ห้าข้างล่างเด่น
ห้ากระเด็น
เจ็ดยิ่งงาม
ครับผม
เจ็ด
เจ็ดก็งาม
ผมเห็นเจ็ดห้าชัดเจนมากเลยครับผม
บอก
ผม
แม่นแม่นอ๋อเจ็ด
ยิ่งเบายิ่งเด่นยิ่งเบายิ่ง
คนลุก
บอกครับมัน
ยิ่งเบายิ่งหาย
เจ็ดนี่หาชัดเจนมาก
เอาท่านผู้ชมทางบ้านวันนี้
รวยๆ
เบิ่งไกลๆ
ไปด้วยกันค่ะท่าน
ชัด
ผู้ชมขอท่านผู้ชมโชคดี
เนี่ยอาจารย์ไม่ได้ใช้แว่นตาไปแล้วใช่
เบิ่งในโทรศัพท์แห่งชัด
ชัดเลยเหรอ
ค่ะ
เอฟซีหลายท่านกับคอมเมนต์ถามมาว่าเอ้าคือมีเลขหลายชุดแอด
ค่ะ
ครับมีมีมีสองชุดนะครับ ชุดหนึ่งเป็นของของ
ของปู่ชี
ของปู่ชีปะขาวอีก ชุดหนึ่งเป็นของ ต้นไส้หรือว่าต้นไห้นี่ครับ ปู่เป็นกำลังอธิบายให้ฟังอยู่ครับ คือต้นไห้นี่เจ็ดสองห้าแต่เลขของปู่ก็หนึ่งเก้าสามแล้วก็แปดสองครับ
เพราะยูนิตจะให้เลขสามตัวตลอด
ครับ
ว่าให้สอง
ค่ะ
โทรคิดว่าสิให้สี่สามตลอด
เดี๋ยวก่อนว่าปูมายังก่อนสองสองห้าแปดก่อนเนาะครับเนาะ
แมนสองห้าแปด
สองห้าแปด
เอ็นตะเซ็งให้
แต่ปูเพิ่นให้สองห้าเก้า
สองห้าเก้า
ตะเซ็งให้แปดสองหารบ่แต่ว่าเอ็นเลขหนูไปซื้อมาหนูซื้อเจ็ดสองหาไปแล้วได้พวก ความซื้อไป
ขึ้นคืนมาดิเดือน
บ่แม่นซื้อในกลุ่มสว่าง
แปดสองหาคืนมาได้เป็นเท่าไหร่
บ่ไปซื้อสว่าง
คืนเลยป่ะ
คืนเหรอครับแปดสองห้า
แต่ว่าเลขมันมาเลข
มือเศร้า มือเศร้าเมื่อคืนเหรอมือเศร้าเนี่ยครับ
เลขมันมาแปดสองหาแต่ว่าหนูมักเจ็ดหนูเลยสองเจ็ดสองหาใส่คิดว่ามันเข้ากัน ซื้อไปแล้วแต่ว่า
เลขนะสิบอกตรงๆเลขของอีพร
เอาเอาได้
เป็นเลขที่ช่องว่าง ช่องว่างที่คนบ่บ่ขยับบ่บ่บ่คิดว่ามันสิออก
ค่ะค่ะ
คือจังสามหางวดที่แล้ว
ครับ
อ่า
นี่
ทุกคนก็มีสื่อแปดหกหกแปดเองวะสองแปดแปดเป๊ะหมด
ครับ
แต่เป็นอย่างคือว่างสามหาหาสามใบ
ครับแม่
แต่สองหาแปด
ครับผม
ถือคนคนถือเกือบสองล้านอยู่ในบ้านในเงินสามแสนแปด
อืม
ความแตกต่าง
นี่บ้านบ่บ้านบ่
มันแตกต่าง
แตกต่าง
อ่าความแตกต่าง
แม่นครับ
อืม นั่นแหละก็เลยว่า
สองล้าน
แต่เพิ่นบอกว่า แต่เพิ่นบอกว่า เอาของกูเด้อ เอาเลขกูเด้อ จังซี่นะจะประมาณนั้น
เอาเลขเพิ่นเพราะว่าสิได้ถวายเพิ่น
เพราะว่าจังไดเพราะว่าเพิ่นให้เข้ามาสัญญากับพวกสิบเอ็ดคน
ให้ให้เพิ่นเป็นไงเนาะค่ะเนาะ
ให้พวกพวกสิบเอ็ดคนที่เพิ่นขอคนต้นละแสน นี่ต้นละอีกต้นหนึ่งนี่นี่ต้นสิบสอง นี่ต้นสิบสองผมว่าละงานแล้วต้นสิบสองต้นที่สิบสอง
สิซื้อให้มันได้
เออนะ เพราะว่าจังไดเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นต้องการสาม คือว่าในสามในเขาพรรษาสามเดือน กูต้องได้เงินอย่างหน่อยคือหาล้าน
ได้อยู่แล้วค่ะ
เออ
ได้อยู่แล้ว
หาล้าน
อย่าฟ้าว่าได้อยู่แล้วแต่ว่า
แต่ว่าสองงวดเมื่อกี้เนี่ยสองงวดที่ผ่านมาเนี่ยได้เงินอยู่แล้วล้านแปดล้านแปดแสน
แต่หมู่บ้านนี่เมื่อก่อนนี่ก็ได้ล้านกว่าแล้ว
อ่าล้านกว่าอันเก่าที่ไหลเข้ามาจากธนาคารธนาคารที่เขาเจ้าซื้อ
ยัง
กันก็ไหลเข้ามาเรื่อย
ทยอยโอน
อ๋อปู่มีเลข
ๆจากต่างประเทศจากยังใช่
บัญชีด้วย อ๋อปู่มีเลขบัญชีด้วย
อ่าบัญชีอันนึงกับสองแสนกว่าบัญชีนึงกับสามแสนแปด
ขอเลขบัญชี
พอเลขบัญชีปู่ไว้ได้บ่
ได้เดี๋ยวก็สิผู้ใดเป็นสมาชิก เป็นคนเข้าไป
เจ๊แดงเด้อค่ะโอนไปใส่บัญชีวัดด้วยค่ะท่านผู้ชม
จากสหรัฐไม่เลยแต่ว่าท่านโอนเข้าไป
ค่ะว่าเป็น
มาดีว่าจังไหนบันหัวเลขตัวใดใด
โอ้เสีย
ก็เลยให้ไปกับกับบ่เป็นหยังนั่นว่าล่ะก็ถือว่าเป็นนั่นคือกันหาเพิ่นได้
เจ้าได้ก็เจ้ามาสั่งคือเก่า
อืมเดี๋ยวนี้กับนี่เขามาหลายก็คืออิสราเอลนะก็มีเกาหลีใต้ไต้หวัน ที่เขาเจ้าไปเฮ็ดงาน
สองหางาม
ลูกเขาเจ้าเฮ็ดแถวนี้
เอาถ้าถูกก็โอนมาบัญชีทางวัดด้วยค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวแปะหมายเลขบัญชีไว้ให้
บ่ต้องฝากเจ๊แดงเจ๊แดงหลายวัด
เดี๋ยว
เจ๊แดงหลายวัดที่สิสับสนหลายวัด
มีหยังอยากจะถามบ่เพราะเป็นคนบ่ขี้ขี้คำบอก
ค่ะค่ะค่ะได้แล้วค่ะค่ะได้แล้วค่ะปู
มีหยังสิถาม
เจ็ด
เลขสองหามันขึ้นมากปรากฏว่ามัดเจ็ดพอมาเพราะว่าวันเกิดเจ้าของวันที่ยี่สิบเจ็ดก็เลยเอาเจ็ดไปเจ็ดสองหา
เอาเรื่อยๆ
เนาะแต่ว่าซื้อแล้ว
ซื้อแล้วบ่
ซื้อไว้ตั้งแต่
เลยเนาะ
ไปเห็นเรียนอยู่คำชะโนดเห็นซองหาตรง
สัมพ่อเพิ่นอันคนคิงลูกสัมพ่อเพิ่นอันนี้เนาะ
ๆ กันบอกคนคิงลูก
เออเดือนสกาว
ซื้อไว้แล้ว
แล้วครับพี่น้องจัดหนักไปแล้ว
เพราะว่านี่ตัวเงินบ่
เดือนสกาวยังบ่ทันได้รู้ว่าเลขอยู่วัดที่
วะ
ได้ตัวใด
บ่นั่นดิข่อยสิ
คือแต่โดนๆได้สิบมื้อแล้วมั้ง
ซื้อตั้งแต่เลขออก ซื้อตั้งแต่เลขออกไปเห็นอยู่คำชะโนดซอง
เลขออกตั้งแต่ไปอัญเชิญปูผุนปูศรีสุโธ
แม่น
มื้อนั้น
แต่อันเซินแต่ก็เอามาเลย
ก่อนน่ะอีกซื้อ
แล้วก็มาตรงกับอันนี้เนาะ
เอ้าบ่แม่น
เจ็ดสองห้า
มาเบิ่ง
เชิญปูกับขึ้นมาก็เลยพากันตรงกับขึ้นมา
อันนี้แปดสองห้า
อืม
เออ
สองห้าเดือนสกาว
สองห้าอันนี้อันนี้แปดหกเลขเลขแม่ตะเคียนเสื้อรถกำ
คือเราคิดไปหรอ
เบิ่งเอาพี่น้อง
อันนี้แปดหกไอ้เบตะเคียนซื้อไว้เพิ่นเพราะว่าไปกินไปท่านน้ำเพิ่นเพราะว่าไปอยู่นั่นเดี๋ยวจะให้เบิ่งเอานะคะ
เขาซื้ออยู่สว่างกับแปดสองห้า
อันนี้
สอง
นั่นได้มาเนาะ
ส่วนมากมีแต่สองห้าเลย
กาวอัดไว้เยอะเลย
นะ
มีแต่สองห้าค่ะ
เนาะมีแต่สองห้าเพราะว่าไปเห็นอยู่คำชะโนดเห็นคัก
ค่ะ
เนาะ
แม่นว่าเอาเจ้าเบิดแพงอ่ะละสองหาพี่เดือนมื้อนั้น
แต่ว่าสั่งไว้อีกอยู่เด้ ขาดแต่อยู่ยังขาดอยู่อย่างเดียวคือขาดเก้าสองห้ากับเจ็ดสองห้า
ไว้แล้ว
แต่ว่าสั่งไว้เจไว้แล้วเจ็ดสองห้าเนาะ
สองห้า
แต่ว่ามักเลขนี่ท่านได้นั่นเด้ท่านได้บอกให้เด้ว่าซื้อไว้ก่อนผู้เดียวเลยแต่เมาไปเห็นอยู่คำชะโนดเมาออกมาเบิดเลยนี่หั่นเนาะเหมือนเอาไป
มั่นใจ
เป็นเรื่องดวง
เดือนมั่นใจ
ก็มั่นใจเพราะมันมีหลายที่เลขแต่เสียเงินกับแปดสองห้า
มันมาตรงกัน
มันก็ตรงกันก็มาเลขกูอีก
ค่ะ
อืมแล้วก็ฟันว่าเห็นต้นโพธิ์ไงก็สิเป็นต้นนี้แหละคิดว่าก็เลยมาอาจจะมีโศกมันอยู่นี่ปูก็เลยว่า ความรู้สึกนี่ที่สัมผัสกับปูว่าปูเพิ่นว่านี่บางที่อาจจะเป็นตัวรอดแต่ว่า มันก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ออกได้เพราะว่ามันซื้อไม่ได้เขาจะอั้น
อืม
เข้าเข้าในมาจุดนี้แล้วเข้าไปข้างหลังนี่คิดว่าแมนเนาะนั่นล่ะ
เพราะว่าตัวนี้นี่ย่านอันอีเลยล่ะย่าน
ต้องว่าต้องว่าต้องงานอ่ะคือ
ซื้อบ่ได้แล้ว
แล้ว
ตัวนั้นตัวนั้นคือช่องว่าง
แม่น
ที่จะให้เฮาลงทุน
อื ม
พระพระอาจารย์พยังว่ามันจะเป็นช่องว่าง
เจ็ดสองห้าคือช่องว่าง
ก็บอก
เจ็ดสอง
เราเราเพิ่นบ่แพงพร้อมเด้อท่านผู้ชมเพิ่นบ่แพงเนาะเพิ่นบ่แพงแชร์ไปเลยนะให้ทุกคนได้เห็น
แชร์ไปไกลๆ
มีโชค
แชร์ให้
โชคเราก็ร่วมสร้างร่วมทำบุญน้ำกันค่ะ
เห็นบอก
ให้ได้โชคนำกันแบ่งปันกัน
เนาะแม่นแบ่งกันเหมือนกัน
แบ่งปันแบ่งปันค่ะ
เข้าได้เจ้าก็ได้เจ้าได้เฮาก็ได้